สวัสดีครับพวกผมกลุ่มอารมณ์สุนทรีครับ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ
ฉันนางสาวอรชา ชิโนไทย
ดิฉันนางสาวสุภัตราแมนสอลาค่ะ
กับผมนายพยุทธโมลาครับ ศิลปะกอธิกเกิดขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 12 ในทวีปยุโรปในประเทศฝรั่งเศสนะครับ และสร้างสรรค์ผลงานออกไปทางด้านความเชื่อศาสนาคำว่ากอธิกมาจากคำว่าป่าเถื่อนนะครับ ศิลปะกอธิกทางด้านสถาปัตยกรรม เช่นโบสถ์วัดแซงเดอนีใกล้กรุงปารีสในประเทศฝรั่งเศส ลักษณะจะมีเพดานสูงทำเป็นแบบอาร์คครับ แบบโค้งปลายแหลม และโบสถ์วิหารแบบกอธิกได้รับความนิยมไปทั่วฝรั่งเศส ก่อนที่จะแพร่หลายไปยังประเทศอังกฤษเยอรมันนะครับ และกลุ่มประเทศเดนิเวียในยุโรปตะวันออกด้วยครับ
ประติมากรรมกอธิกจะมีบทบาทเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมให้ดูเพียบพร้อมสมบูรณ์มากขึ้น ประติมากรรมสมัยนี้จะมีความก้าวหน้าควบคู่ไปกับสถาปัตยกรรม ประติมากรรมกอธิกถูกสร้างขึ้นตามหลักเดียวกับสถาปัตยกรรม โดยเน้นเรื่องแนวดิ่งและการพุ่งตัวขึ้นเบื้องบนไร้ซึ่งส่วนเว้าส่วนโค้ง ใบหน้าของคนแสดงสีหน้าอารมณ์เล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นรูปนักบุญ รูปพระแม่มารี หรือบุคคลสำคัญในราชวงศ์ มักจะประดับบนซุ้มประตูโบสถ์ ต่อมาในยุครุ่งเรืองของศิลปะกอธิก ประติมากรรมนิยมทำเป็นรูปลอยตัวมากขึ้น แสดงเรื่องราวที่น่าสนใจ แสดงลีลาท่าทางเป็นธรรมชาติเห็นได้ชัดจากประติมากรรมรูปหินนักบุญและรูปนางฟ้า
จิตรกรรม จิตรกรรมจะแฝงอยู่ในรูปของการประดับตกแต่งอาคาร ส่วนใหญ่จะเป็นการระบายสีกระจก ประดับช่องหน้าต่าง ระบายกระจกให้มีลวดลายสีสันสดใส ช่วยให้บรรยากาศภายในโปร่งเบาดูสงบเยือกเย็น นิยมออกแบบลวดลายเส้นเรขาคณิต หรือทำเป็นเรื่องราวต่างๆ สรุป ศิลปะกอธิกมีจุดมุ่งหมาย เพื่อแสดงออกถึงความศรัทธาและความยิ่งใหญ่ อลังการด้วยรูปทรงสูงเสียดฟ้า ประดับประดาด้วยงานประติมากรรม ก่อนจะคลี่คลายให้นุ่มนวล และจิตรกรรมกระจกสีงดงาม ภาพวาดด้านศาสนาก็มีพัฒนาการอย่างเห็นชัด ศิลปะกอธิกได้รับความนิยมไปทั่วทวีปยุโรป สุนทรียภาพทางศิลปกรรมจึงเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความศรัทธาของชาวคริสเตียนอย่างแท้จริง
และกลุ่มของ กับผมได้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ